ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวการเงินจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด ดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า มหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทอง กองแก้วแหวน ทั้งช้างม้าฆ่าคนล้านคะแนน ลูกเมียแน่นภัยลี ไม่มีผ่าน ดาวพุธเดินเข้าสู่ราศีกันในรอบปี จะเกิดโอกาสทางการเงิน จะมีสิ่งที่ดีทางการเงินแน่นอนบางท่านรวบรวมเงินก้อนได้บางท่านเกิดโชคฟุกครั้งใหญ่ในรอบปีในเดือนตุลาคมสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับน้องเฮงเฮง กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งทาง TikTok Facebook YouTube เรามีสามช่องทางด้วยกันนะครับท่านใดกดถูกใจกดหัวใจแล้วขอให้เกิดมิ่งมงคลและเฮงเฮงเหมือนกับน้องแมวมงคลของผมนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศี สิงห์เนี่ยท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ทายดวงได้แบบผมเลยจากไม่มีความรู้เลยนะจนทายดวงได้แบบผมนะครับมันจะมีบทเรียนเป็น อี พี อี พี ไป นะครับซึ่งเป็นหลักสถิติเน้นพยากรณ์ได้นะครับไม่เน้นหลักการมากนะครับเอาแบบเรียนง่ายๆไปแต่พยากรณ์ดวงได้แบบผมนะครับท่านใดอยากจะเรียนรู้นะครับอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดอะนะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง นะครับหรือ ไลน์ worayano1 หรือ ไลน์ worayano สอง ถ้าหน้าช่อง YouTube เนี่ยลิงก์ด้านล่างตรงคอมเมนต์กดได้เลยแต่ถ้าทาง TikTok เนี่ยอยู่ตรงหน้า TikTok นะครับหน้าช่องนะท่านใดอยากออกแบบยันเสริมดวงชะตาที่มีรีวิว ค่อนข้างเยอะนะนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ความขลังเข้ามาเห็นค่อนข้างเยอะเป็นยันโบราณเขียนขึ้นจากประเด็นปีเกิดก็ติดต่อช่องทางเดียวกัน ชาวลัคนาราศี สิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล ได้ตำแหน่งนิด นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะเจาะดวงแบบนี้ก่อนว่าเดือนนี้เนี่ย ภาพดาวในช่วงเดือนนี้เงินจะคล่องขึ้น เงินจะคล่องขึ้น นะครับเพราะดาวพุธจะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีด้วย พฤหัสบดีจรต้ององค์พระพุทธาพุธเล็งจันทาโชคอุดม เกิดความอุดมเกี่ยวกับลาภผล นะบางท่านเนี่ยได้โชคฟุก ได้เงินก้อนโต ทรัพย์สินพุ่ง เงินหมุนเวียนผ่านเข้ากระเป๋าเพิ่ม บางท่านได้เงินจากบุตรหลานบริวารนะครับหรือแม้กระทั่งการเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารก็เกิดขึ้นได้แต่ว่า ในมุมเราดูในมุมที่รับมาต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้มาแต่ว่าการเสียออกไปนั้นก็เกิดขึ้นในดวงชะตาได้เนืองๆดาวเจ้าเรือนมรณะยังโคจรเล็งกับดาวการเงินหมายถึงได้ก็ออกไป หรือได้ก็ต้องมีส่วนแบ่งจัดแบ่งออกไปจากดวงชะตา นะครับก็ต้องระวังรายจ่ายต่างๆก็ยังจะมากได้นะครับช่วงนี้คุณจะมีเรื่องคิดเรื่องเงินพยายามเงินจิตใจโฟกัสใฝ่หา ทรัพย์สินใฝ่หาเงิน ใฝ่หาลาภผลใฝ่หาโชคลาภใฝ่หาผลประโยชน์ต่างๆที่จะตกเข้าสู่ดวงจะมีการจัดการเรื่องเงินทรัพย์สินมีการโยกเงินนะมีการรวบรวมเงิน มีการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้ดีมากขึ้นด้วย นะเงินโฟตัวผ่านมือเข้ามา แน่นอนนะครับอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้นะครับยังส่งแรงเอื้อมให้ วาจานั้นสำคัญยิ่งกว่าทรัพย์ในนี้พูดดีๆจะเป็นสีแก่ปากจะเกิดโอกาสจะได้ลาภปากเพราะปากดี ปากดีๆนะครับดาวพุธเดินมาแบบนี้ปากเป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาส นะไปพูดดีๆหน่อยท่านใดอยากง้อแฟนอย่างเงี้ยพูดดีๆหน่อยนะครับก็จะได้ลาภกลับมาท่านใดแบบอยากได้เงินอย่างเงี้ย มีจะพูดจาดีๆหน่อยก็ได้เงินจากเด็กจากบุตรหลานมีลูกค้าก็พูดจาดีๆลองเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนการเจรจานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเงินเข้าเป็นกอบเป็นกำเลยในช่วงเดือน ตุลาคม อย่าพลาดโอกาสนี้ลองใช้วิธีการนี้เกิดสิ่งที่ดีมันเป็นช่วงดวงดาวที่เหมาะเจาะมากนะครับท่านใดรอการเดินเรื่องเอกสารทางการเงินก็จะเกิดความสำเร็จช่วงนี้อาจจะมีการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะทางการเงินหรือว่าบางท่านเนี่ย มันอาจจะแปลว่า อาจจะมีช่องทางรายได้พิเศษมีช่องทางรายได้เสริมหรือจะหาเงินได้มากขึ้นเงินคุณจะขึ้น นะครับแน่นอนหรือได้ทรัพย์สินบางอย่างเข้ามาในบ้าน ดาวพระศุกร์เป็นดาวการงานโคจรมาลักษณะนี้นะครับ อาจจะมีงานที่แบบ ไม่สำคัญมากให้คุณได้ทำนะครับงานไม่สำคัญมากให้คุณได้ทำนะครับหรือว่างานที่แบบ ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์มากก็มันก็เกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าในดวงดาวเนี่ยบอกว่า ไอ้ดาวการงานร่วมกับดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงว่างานสื่อสารติดต่อเจรจาการติดต่อต่างๆเรื่องงานอย่างใดก็จะมีความสำเร็จบางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดจ็อบใหม่มีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์หรือมีกิจกรรมบางอย่างใหม่ๆนะมีกิจกรรมที่สร้างลาภผลหรือผลประโยชน์หรือสร้างเงินสร้างโอกาสเข้ามาสู่ตัวตนนะครับ จะมีโชคลาภจากต่างเพศหรือจากต่างประเทศด้วยนะครับจะได้ลาภจากผู้ใหญ่นะครับคนที่อาวุโสกว่านะครับ นะบางท่านจะได้ลาภจากญาติพี่น้องนะครับเช่นได้ได้ญาติพี่น้องมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารหรือให้เงินให้ของขวัญ นะครับหรือคนในครอบครัวให้ของขวัญให้เงินมีโอกาสเจอญาติเก่า connection เก่า นะครับรวมถึงได้ลาภปาก นะได้ของประดับได้ของสวยงามได้ของที่พึงพอใจทางจิต นะครับ ในช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ย ช่วงนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยระวังสุขภาพนะครับระวังจะมีเรื่องให้เหนื่อยง่ายระบบทางเดินหายใจติดขัดได้หรือเกี่ยวกับดวงตาสายตาระบบเลือดการไหลเวียนโลหิต ต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะอันนี้ต้องระวังและรอบคอบในการใช้ชีวิตนะครับ นะช่วงนี้ไปหมอวิจัยอะไรก็ไม่ต้องไปเชื่อนะครับแต่ว่าต้องระวังผู้ใหญ่เพ่งเล็งผู้ใหญ่มองไม่ดี บุตรบริวารบางคนเนี่ยอาจจะห่างเหินถ้าบุตรบริวารบางคนไปอยู่ไกลคุณอะไปอยู่ไกลถิ่นไกลบ้านอันนี้นานๆทีมานี่ดีนะแต่ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยระวังมีเรื่องเสียเงินเพราะบุตรบริวารบางคนหรือว่ามีเรื่องให้ลูกถือดีบริวารถือดีลูกน้องถือดีแต่ช่วงนี้เนี่ยมันยังมีบริวารบางคนที่เพิ่งได้ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะในดวงดาวท่านใดที่มีบริวารหลายคนเพราะว่าดาวอาทิตย์มันไปเล็งกับดาวพฤหัสบดี นะครับนะก็อาจจะได้โชคจากคนที่อ่อนกว่าเด็กกว่าที่อยู่ไกลถิ่นที่นานๆทีเจอกันติดต่อคนไกลถิ่นแดนไกลที่เป็นเด็กกว่าก็จะน่าจะมีความสำเร็จ นะครับเกิดเรื่องพึงพอใจมีสิ่งพึงพอใจบางสิ่งเข้ามาสู่ดวงชะตาบางท่านมีเด็กมาชอบ เกิดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับในช่วง ที่ดาว พุธย้ายในช่วง ยี่สิบสาม ตุลาเข้าสู่ราศีตุลดาวพุธก็เดินตรงนี้นะครับนะก็เล็งกับดาวพระราหูก็อาจจะมีเรื่องให้ล้วงเงินนะครับต้องระวังการถูกโกงเงินหรือว่ามีเรื่องให้ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะราหูค้นทรัพย์ค้นกระเป๋ากางเกงเสื้อผ้า <laughs> กระเป๋า ต่างๆอาจจะรั่วนะนะครับในดวงชะตานะเหมาะที่จะเดินทางไกลติดต่อระยะสั้นๆท่านจะติดต่อญาติพี่น้องมีเรื่องญาติพี่น้องให้ต้องเอาใจไปผูกพันแบบนี้นะมากขึ้นนะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงชะตาสายพุทธคุณ ที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์นะครับท่านใช้ปรับดวงชะตาเสริมดวงชะตา เป็นความลับก็ว่าได้นะครับของท่านบรรดาเกจิอาจารย์นะครับผู้เรืองวิชาในอดีตนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นพระสายกรรมฐานสายปฏิบัติต่างๆก็ใช้เสริมดวงชะตาด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นท้าวพญาอำมาตย์แม่ทัพนายกองนะครับท่านก็จะเชื่อ เรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางนี้นี่คือยันนะครับยันที่ท่านเห็นด้านขวานี่คือยันนวคุณเก้ามหายันโบราณเป็นสุดยอดของเครื่องรางนะครับที่จะใช้อำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาท่านไว้นะครับทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินนะครับท่านใดที่เก็บเงินไม่อยู่ท่านใดที่หากินไม่คล่องนะครับ นะก็อุดหนุนค้ำชูตามวาสนาของกรรมและบุญที่มีนะครับ ท่านใดรุ่งเรืองอยู่จะรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับท่านใดหาเงินฝืดก็จะคล่องขึ้นนะครับตามอำนาจแห่งบุญและกรรมของท่านในพื้นชะตาเดิมนะครับแต่ยันเนี่ยนะครับจะเสริมดวงท่านทุกด้านนะครับถ้าท่านบูชาอย่างจริงจังโดยไม่คาดหวังมากโดยการปราศจากนิวรณ์ห้า นะครับหมายถึงว่าอย่าไปโฟกัสมากอย่าไปคาดหวังมากนะครับมันจะทำให้เกิดนิวรณ์ห้าในจิตในใจมากนะครับเวลาคุณสวดบูชาเนี่ยให้ใจสบายๆปล่อยวางผลลัพธ์ นะเช่นคุณสวดบูชาอยากให้เกิดสิ่งที่ดีเนี่ยนะครับก็ค่อยๆสวดบูชานะครับ นะพอจิตมันนิ่งจิตมันว่างมันปล่อยวางนะครับก็จะเกิดสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานี่คือเคล็ดลับในการบูชาเครื่องรางสายพุทธคุณ นะครับอย่ายึดติด นะครับฉะนั้นเนี่ยยันเนี้ยนะครับอันนี้ขนาด สี่สิบคูณหกสิบนะครับ นะขนาดนี้ก็คือ อ่าถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับนะอันนี้ ยันทุกยันเนี่ยเป็นยันที่ต้องเขียนขึ้นจากฤกษ์ เฉพาะบุคคลหมายถึงว่าดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากของแต่ละคนแล้วก็หาฤกษ์ในการบรรจุอักขระยัน นะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นลายมือทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นผ้าแคนวาสนะพื้นดำ นะครับนะปากกาสีทองกับสีเงินนะครับก็จะนำเงินนำทองมาให้แล้วก็เป็นอักขระยันโบราณเขียนจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะก็ขนาดเล็กลงไปนะครับอันนี้เป็นยันนวคุณขนาด อันนี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะครับนะก็เป็นยันนวคุณเช่นกันนะครับก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ เขียนด้วยผ้าก็จะมีขนาด เอ สี่ ก็มีนะครับนะความขลังไม่ได้เกี่ยวกับขนาดนะครับขนาด เอ สี่ ก็จะเป็นกระดาษขนาด เอ สี่ เคลือบ นะเคลือบกันน้ำให้นะครับ นะก็จะมีสามขนาดนะหรือใหญ่กว่านี้ต้องการก็สามารถทำให้ได้นะครับสำหรับท่านใดอยากนำยันไปบูชาแบบพระเกจิอาจารย์นะครับแล้วยันผมเนี่ยมีประสบการณ์เพียบนะ นะครับ นะมีรีวิวเพียบนะในการ ที่ นำไปบูชาแล้วเกิดผลลัพธ์นะนะครับอย่างคุณ นายนานะครับนะที่ อยุธยานะครับเขาให้เปิดเผยได้นะเลยจะเอามาให้ดูนะครับนะเขาบูชาสามเดือนเนี่ยสิ่งอัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นกับเขาเขาซื้อบ้านด้วยเงินสดนะครับภายในสามเดือน นะครับ บางคนก็ถูกหวยเรียงกันตั้งแต่ได้ยันนะครับสี่งวดติดบางคนไม่ถูกหวยได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะครับผมเปิดเผยเฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยเท่านั้นนะครับนะอย่างนี้คุณนายนานะครับก็ได้ไปนะครับ นะบูชายัน ได้รับยันมงคลสิบสี่มีเงินเข้าบัญชีประมาณห้าแสนยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับสามเดือนถัดมานะ บอกขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตดีขึ้นมากเงินเข้าหลักล้านเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสด ห้าจุดห้า ล้านนะครับ นะขอบคุณอาจารย์มากในบ้านเขานะ สองชั้นสีขาวนะนะครับอยู่อยุธยาเนี่ย นะครับนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นความเชื่อด้วยนะบางคนก็เนี่ยถูกหวยสี่งวดติดงวดละสี่แสนกว่าๆหลังจากได้ยันไปนะครับ นะฉะนั้นเราอย่างบางคนเนี่ยเอาไปตั้งแต่วันแรกนะครับก็ถูกหวยนะครับหรือว่ามีโชคหรืองานเข้าต่างๆก็มีบางคนก็ สองสาม เดือน นะครับบางคนก็อาจจะช้าหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับเคล็ดลับในการบูชาเครื่องรางของท่านนะครับว่าท่านเนี่ย จะวางนิวรณ์ห้าได้หรือไม่ถ้าคาดหวังมากเกินไปสิ่งต่างมันก็จะขาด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  นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องรางเนี่ยขลังมากเป็นเครื่องรางสายพุทธศาสตร์พุทธคุณ นะครับถ้าท่านนำไปบูชาเป็นเครื่องรางเฉพาะบุคคล นะครับใจเขียนจากวันเดือนปีเกิดนะครับจะเกิดเรื่องอัศจรรย์กับท่านแน่นอนนะครับนะก็เป็นการดึงดูดพลังงานดีๆนะครับจากจักรวาลมาใช้